ทุกคนคะ เห็นคอมเมนต์นี้หรือยังคะ ขึ้นค่ะ ขาวแต่รักแร้ดำ ใช่ค่ะจ๋ารักแร้ดำ ดำมากด้วย อ่ะ ดูนี่ค่ะ โชว์แบบภูมิใจเลยว่าจ๋ารักแร้ดำ ดำมากด้วย ดำเพราะอะไรรู้ไหมคะ ดำเพราะว่าจ๋ากำลังท้องอยู่ค่ะ รู้ไหมว่าคอมเมนต์นี้เนี่ยทำให้จ๋ารู้สึกว่าจ๋าเสียใจมาก เสียใจมากกว่าปกติที่เวลาเจอคอมเมนต์ที่แบบมันโดนบูลลี่หรือว่าโดนด่ามาเนี่ยหลายเท่ามาก เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะจ๋าเข้าไปดูโปรไฟล์ของพี่คนนี้เนี่ย พี่คนนี้เขาเป็นแม่คนเหมือนกัน ซึ่งเอาจริงๆอ่ะการที่คุณเป็นแม่คนคุณก็น่าจะรู้ว่าการที่เราเป็นแม่คนเนี่ยเราจะต้องเสียสละอะไรบ้าง
ต้องเจออะไรบ้าง
เราต้องเจอกับอะไรบ้าง ใช่ ร่างกายเราจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง รักแร้ดำนมยาน ผิวลาย ท้องลายตูดลายอู้ง่ามคอง่ามก้นดำหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันมันมันต้องเจอกับอะไรบ้าง คุณเคยเป็นแม่คนมาก่อนคุณก็น่าจะรู้ แล้วการที่คุณเป็นแม่คนด้วยกัน แล้วคุณมาบูลลี่แบบนี้เนี่ย มาด่ากันแบบนี้เนี่ย คุณต้องการอะไร ต้องการให้จ๋าอายเหรอ ต้องการให้จ๋ารู้สึกว่าจ๋าไม่มั่นใจในตัวเองเหรอ หรือต้องการให้จ๋ารู้สึกว่าจ๋าจะได้ไม่ต้องมากล้าใส่ชุดสวยๆแบบนี้อีกอย่างนั้นเหรอ คือต้องการอะไร นึกออกไหม เออ แต่จ๋าบอกตรงนี้เลยนะคะว่าจ๋าไม่สนไม่แคร์อะไรทั้งสิ้น การที่จ๋าจะอัดคลิปมาบอกในวันนี้นะคะ เพื่อที่จ๋าจะมาบอกทุกคนว่าไม่ต้องไปสนใจกับคำพูดคนพวกนี้เวลาเขาบูลลี่เรานะคะ เพราะสุดท้ายแล้วเราจะมีลูกหนึ่งคน เราปล่อยไปเลย รักแร้ดำช่างมัน วันนี้จ๋าก็รักแร้ดำแล้วยังไงจ๋าก็ยังคงใส่บิกินี่สวยๆเหมือนเดิม ถูกไหม ท้องโตอ้วนแล้วยังไงสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวพอเราคลอดลูก เราก็ค่อยแบบว่าดูแลตัวเองให้นมลูกแล้วออกกำลังกาย เดี๋ยวมันก็กลับมาผอมเหมือนเดิม หรือใครที่ท้องแตกลายผิวแตกลาย ก็ปล่อยไปเลยค่ะ แล้วก็แค่หาตัวบำรุงดีๆ มาใช้เท่านั้นเอง อย่างรักแร้จ๋าดำแบบนี้นะแป๊บเดียวเดี๋ยวมันก็หายจ๋าใช้เป็นตัวนี้นะคะ ทุกคนทุกคนฟังไว้นะ ใครที่มีปัญหารักแร้ดำหรือผิวแตกลาย หรือผิวด่างดำนะคะ หรือว่าก้นลายหรือง่ามขาง่ามก้นดำไม่ต้องสนใจนะคะ ไม่ต้องมาแบบอุ๊ยแบบเวลาโดนอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องเครียด ใช้ตัวนี้ Booster E ตัวนี้จ๋าใช้ตัวนี้ละค่ะ ตัวนี้เนี่ยจ๋าใช้มาตั้งแต่ท้องแรกแล้วนะคะ เป็นตัวบำรุงผิวให้กระจ่างใส แถมป้องกันผิวแตกลายด้วย หรือใครที่ผิวแตกลายแล้ว มันก็จะช่วยทำให้จางลงด้วย อย่างรักแร้ดำๆแบบนี้ดูไว้นะอ่ะพ่อเข้ามาใกล้ๆ ดูไว้นะ และจ๋าเป็นสิวด้วยเพราะเป็นฮอร์โมน ดูไว้นะคะ เดี๋ยวพอจากคลอดใช้ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ พอคลอดแล้วเนี่ยนะ แล้วเดี๋ยวมันจะปรับให้มันดูขาวขึ้นเหมือนเดิม เดี๋ยวจ๋าจะถ่ายคลิปให้ดูเลย แล้วพี่คนนี้มาคอมเมนต์ด่าจ๋าแบบนี้เดี๋ยวกลับมาดูด้วยนะ กลับมาดูรีวิว before กับ after นะ และอย่าลืมกลับมาอุดหนุนจ๋าด้วยนะ ใช้ไปเลยค่ะแบบนี้นะคะ มันจะเป็นตัวบำรุงให้ผิวของเรานะคะ เนียนใสทั้งตัว เมื่อก่อนจ๋าดำมากจ๋าขาวขึ้นมาขนาดนี้เพราะ booster ตัวนี้แหละนะคะ แล้วก็ช่วยป้องกันผิวแตกลายด้วย หรือใครแตกลายก็ช่วยทำให้จางลงด้วย และบอกเลยนะ ใช้เห็นผลและไม่มีสารอันตรายเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่มั่นใจส่งตรวจ ถ้าพบว่ามีสารอันตรายจ๋ายินดีคืนเงินให้คนละหนึ่งล้านเลย ที่มั่นใจเพราะว่าเรามีมีโรงงานผลิตเป็นของตัวเองค่ะ ที่ได้มาตรฐานอาเซียน จี เอ็ม พี ด้วย ผลิตเองใช้เอง ผลจากการใช้ก็อยู่ที่ตัวเราเองนะคะ เนี่ยดูได้เลย และไม่ใช่มีแค่จ๋านะที่ใช้และเห็นผล เดี๋ยวจ๋าจะเอารีวิวนะคะ จากผู้ใช้จริงโอ้โหเยอะมากนะคะ มาคอมเมนต์ให้ทุกคนดูจากคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ว่าไม่ใช่แค่จ๋านะ แต่มีใครอีกหลายคนเยอะมากๆเลยที่ใช้แล้วชอบมากๆเหมือนจ๋านะคะ กระปุกนี้แค่ สามร้อยเก้าสิบ เท่านั้น ใครสนใจก็สั่งซื้อกับครอบครัวอีทั่วโลกได้เลย อย่าลืมนะคะ ก่อนไปขออีกนิดนึง คุณแม่ทั้งหลาย หรือผู้หญิงทุกท่าน หรือคนคนไหนก็ได้ทุกๆคนนะคะ ที่อ้วนหรือดำหรือผิวแตกลายหรืออะไรยังไงก็ตาม จงมั่นใจ ในสิ่งที่เรามีนะคะ เราก็แค่ดูแลตัวเองให้ดี เวลาเจอใครบูลลี่แบบนี้ no สน no care ไปนะคะ เพราะเขาไม่ได้มีผลกับชีวิตอะไรของเราทั้งนั้นนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วย การที่จะเป็นแม่คนนะคะกำลังใจสำคัญที่สุดจากคนรอบข้าง สนใจแต่คนรอบข้างเท่านั้น คนอื่นช่างเขาค่ะ ไปละ บ๊ายบาย